คำเตือนคลิปนี้ทําขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้คนเล่กนการพนันและสิ่งผิดกฎหม,มายทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรไม่ผูกข้องให้คำแนะนําสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมาย้อนดูหวยลาพัฒนาวันที่10นะครับวันที่10นะครับก็จะมีเข้า77นะครับผมเข้า77นะครับนี่ตัวนี้แล้วก็42นะครับนี่ครับนี่นะครับวันที่ สิบมกราคมหกนะครับผมนี่นะครับผมตัวเข้าก็มีเจมีสองนะครับตัวเข้านะครับมาชมราวพัฒนาวันที่สิบสอกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับสวัสดีเอฟซีทางไทยเอฟซี FC ทางสปป,ปลาวด้วยนะครับ วันนี้จะพามาชมราวพัฒนาวันที่สิบสองนะครับผมสิบสองมกราคมสอง5นร้อยหกสิบห้านะครับบนล่างไปกลับนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับเขานี่นะครับเนาะเข้าเจ็ดเจ็ดกับสี่สองนะครับเข้าสองสี่นะครับสำหรับวันนี้ก็มาชมกันเลยนะครับบ้า <c oughs> มีตัวไหนบ้างนะครับก่อนจะชมยิบก็มาฟังคําเตือนก่อนนะครับคําเตือนทางช่องทางช่องทําเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด็กต่ากว่า18ปีควรได้รับคําแนะนําจากผู้ปกครองนะครับโปรดใช้วิจัยนในการรับชมด้วยนะครับมาชมกันเลยครับผมนี่นะครับผม เดินนะครับเดินแปดนะครับเดินแปดเดนเก้านะครับวิ่งสี่นะครับผมมาดูตารางนะครับผมตารางก็จะมีแปดมีหานะครับมีเก้านะครับผมมีสี่นะครับผมมาชุมกันเลยครับไอ้ตาดอกมะเหลี่ยวนะครับเนาะมีตัวใดแน่นะครับผมมาชมกันเลยครับมีห้าสี่นะครับห้าสามนะครับห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ ตัวที่ขีดไว้คือตัวนิ้นะครับขีดสีแดงๆงไว้นะครับเนาะน้นก็มีหาสามหาแปดนะครับผมหาเก้าแปดนะครับแปดสี่เจ็ดแปด้นะครับแปนะครับตัวนิ้นก็มีหาเก้านะครับผมแปดสี่นะครับผมแปดเกนะครับผมตัวนิ้นนะครับมี4 0 มี43นะครับ46นะครับ49น,นะครับผู้ดไดมักตัวไดกัดจัดเลยกครับนำไปเล<ต>่นได้เลยนะครับตัวเบิ้ลนะครับตัวเบิ้ล33นะครับ88นะครับ99นะครับ00นะครับตัวน <ển> ี้ก็มี33นะครับ88นะครับสำหรับ3ตัวนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวมี074นะครับ 3 5 9หนะครับ8 8 5้านะครับตัวนี้นก็มี3า9หนะครับ885้านะครับผมนี่นะครับสำหรับแนวทางวันลาวพัฒนาวันที่12นะครนะมกราคม2565นาหนะครับบนล่างไปกลับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเงีงรวยๆปังๆ,ๆ,งๆทุกท่านนะครับก็ขอกล่าวคำว่าส,สวัสดีครับ